หมดแล้วคันสุดท้ายหมดแล้วใครที่แบบว่ารอเงินออกก่อนผมไม่อยากจะเอ่ยชื่อลูกค้าเลยรอเงินออกก่อนแล้วเอ๊ะไม่แน่ใจจะไปได้ไหมคนที่เขาเคย survey มาก่อนนะเขารู้เลยว่าที่ไม่มีลิ้นกาดไม่มีฝาไม่มีใบพายคนอย่างนี้นะครับไม่มีเส้นสปริงอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่มีฝาปิดไม่ได้เป็นถัง2ชั้นไม่มีหม้อ burn ตรงจุดนี้มีลิ้นตรงนี้สามารถใส่ถังแก๊สใส่ได้ทั้ง3ถังนะถังเล็กกลางปุกลุกแล้วก็ใหญ่มาตรฐานปกติเพียวๆแบบนั้นอ่ะก็ยังประมาณ 12,000 13,000เลยมีให้เห็นแต่ว่าของเราเนี่ยเอามาทำโปรแบบมีจัดเต็มอย่างนี้แล้วก็เน้นพกพาสะดวกราคาแค่ 12,900 พร้อมส่งฟรีมีที่ไหนมีที่ NB นะครับราคาต้นทุนผลิตนะก็ทะลุ 15,000 ไปแล้วแหละตัวสุดท้ายนะครับคันที่ 6 ออกไปแล้วถามว่าออกไปที่ไหนคันสุดท้ายของบ้าน NB นะครับส่งไปถึงของพี่ส้มซ่านะครับผมอ่านผิดขออภัยนะอยู่ที่ชัยนาทนะครับอำเภอเมืองชัยนาทแล้วพี่เขาโอนชำระปัวปะชะเชมาเรียบร้อยหลังจากนี้มีอะไรอีกบ้างที่ไปดูคลิป EP 1 EP 2 EP 3ถ้าคลิปนี้ก็เหมือนคลิป EP 4 แหละนะแต่ว่าเพียงแค่ว่า EP 4 ที่เราตั้งใจจะใส่ยางมะตอยไม่ได้ใส่นะเพราะว่าออกไปแล้วไม่มีเวลาคันนี้มีอะไรแถมไปบ้างก่อนหน้านี้นะครับจะมีคลิปในส่วนของเรื่องถ้าใช้ถังแก๊สตัวเล็กเนี่ยมันจะต้องมีข้อต่อทองเหลืองตรงนี้นะครับที่เอามาต่อขอแถมได้ไหมบางคนเขาซื้อบูโปดเครื่องปาดปูนติดเครื่องยนต์ชุดกรีดลายไปพร้อมแล้วก็ซื้อรถหยอดยางมะตอยไปพร้อมเลยครบเซตเลยแถมได้ไหมไอเนี้ยแค่เนี้ยแถมได้ไหมผมแล้วโอเคแถมได้มีทั้งแบบมือหมุนอย่างนี้แล้วก็เป็นแบบอย่างนี้อันนี้หมุนเข้าไปในถังแก๊สก่อนสาระสำคัญพิเศษนะครับในการที่ใช้งานผมเรียกปากกาแล้วกันที่เป็นปากกาเพราะว่านวัตกรรมเพื่อนๆเนี่ยเวลาเขายุคเริ่มต้นเนี่ยเขาจะใช้กาต้มน้ำร้อนเนี่ยแล้วก็ใส่น้ำต้มกาต้มยางก็มือก็จับกาแล้วก็โรยไปอย่างนี้ครับนี่ปากกาซึ่งปลายของตัวกาต้มน้ำร้อนมันก็จะคล้ายประมาณผมเลยเรียกว่าเป็นปากกาแล้วกัน segment นี้เดี๋ยวเกิดจากบางคนบางทีมคือเพื่อนๆบางคนถนัดเดินหน้าบางคนถนัดอ่ะโอเคบางคนก็จะถนัดเดินหน้าอย่างนี้นะครับก็เดินหน้าเดินหน้าก็ค่อยหยอดไปอย่างนี้นะครับเดินหน้าไปหยอดไปอย่างนี้บางคนถนัดนะบางคนถนัดบางคนไม่ถนัดครับก็เดินถอยหลังบางคนถอยหลังก็จะเป็นอย่างนี้ใหญ่น้องช่างนี่เขาบอกว่าพี่ครับผมถนัดเดินถอยหลังคือบางทีเขาจับกาอย่างนี้ใช่ไหมกาอย่างนี้ครับแล้วก็เดินถอยหลังแบบนี้เขาจับกาแล้วก็เดินถอยหลังอย่างนี้คือบางคนถนัดแบบนี้ไงนะครับ ผมเลยมองว่าไม่เป็นไรไอ้ตัวนี้เราก็ทำไปให้อยู่แล้วแล้วก็จะมีชุดปากกาสำหรับแล้วก็โรยแบบให้เดินถอยหลังได้ลองเปลี่ยนดูจำภาพตรงนี้ไว้อันนี้อันที่1ลูกค้าได้ไปอยู่แล้วเราจะถอดออกก่อนนะลูกค้าได้ไปก็เลือกเอาแล้วกันว่าจะใส่แบบที่แบบ A หรือแบบ B ใช้มือบิดหมุนเอาแหละไอ้ตัวที่เป็นงอหักงออย่างเงี้ยสำหรับสายชอบถอยหลังของแรกเป็นอย่างนี้แล้วพอเปลี่ยนครับก็จะได้อย่างนี้ step ถอยหลังเอาเดินถอยหลังให้ดูหน่อยช้าๆช้าๆนะครับเพื่อนๆจะได้เห็นแบบช้าๆนี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ร่องยางกับร่องล้อก็จะห่างกันด้วยจุดเลี้ยวเนี่ยมันอยู่ล้อหลังถ้าหักแบบนี้ก็จะสะดวกก็สรุปก็คือเราจะมีปากกาตรงนี้ทำแผนไปให้เพิ่มนะครับแล้วก็ลูกค้า5คันแรกที่ได้ไปก่อนหน้าชัยภูมิเราส่งอันนี้ให้ไปแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเพื่อนๆที่เหลือ1 2 3 4เดี๋ยวเราส่งอันนี้ตามหลังให้ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับจากบ้าน NB เครื่องมือช่างขอบคุณจากใจเลยถ้าเพื่อนๆสนใจเดี๋ยวล็อตหน้าเราจะผลิตเพิ่มอีกนะครับแต่ว่าวันไหนเดือนไหนยังไงฝากติดตามเรื่อยๆแต่คงไม่ใช่ภายใน30วันนี้แน่นอนไม่ใช่ภายในเดือนนี้ไม่ใช่แน่นอนก็มี2เดือนอัพฝากติดตามครับเพื่อนๆของดีมีน้อยเราไม่ได้ทำบ่อยไงก็ขอบคุณลูกค้าทั้ง6คนท่านด้วยนะครับวันนี้คันสุดท้ายออกไปแล้วอยู่ที่จังหวัดชัยนาทฝากติดตามบ้าน NB เครื่องมือช่างเรื่อยๆสวัสดีครับ